ไม่บังเลย
จ้า จ้า
อย่าปิดอย่าบังให้ลูกหลาน กลับบ้านเด้อ
เจ้าลื่นลื่น
บางคนคือ
มาอยู่ซับรับโจลองระนายเด้ง
จ้าโนให้อ้อยโจลองได้เด้งแต่
โจนาโนเตรโนโตรบานกิงรัว
เป็นผู้อัก
พโนโอยโมพอบานโมบาน
ยังมีชีวิตเนาะก็ กลับมาบ้าน
ปราสาทตาควายกันเด้ไม่บนไม่บังเลย
จ้า จ้า
อย่าปิดอย่าบังให้ลูกหลาน กลับบ้านเด้อ
เจ้าลื่นลื่น
บางคนคือ
ก็ไปกันหลายคนเอากับข้าวกับปลาไปทำบนปราสาท
จ้ะ
จะทำให้พวกทหาร
เคยอยู่โอ้ยแต่
ก็ไปได้ไปถ่ายรูปกับเขาเหมือนกัน
ชุบสันเนอร์ เออแย่ใช่
ทำพิธีก็ถ้าน้องอยู่ทางเขาก็ให้มันแกว่ง ทีนี้ มาอันนี้ยายแกก็แกว่งอย่างแรง เราก็เชื่อว่าน้องคงอยู่ทางเขาจริง
แล้วการทำทีแรกเห็นว่ายายว่ามันฝืดมันตึงมันหายาก
ๆ เราเชื่อว่าที่ฝืดตึงหายากแปลว่าน้องอยู่ทางเขา
ยังโดนบดบังอยู่
ใช่อยู่เขตเขาก็คือเหมือนว่าเขาจับตัวไปอ่ะเขตเขมรน่ะ ก็ขอให้ช่วยหาน้องชายให้เจอด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราทางนี้เรารอเขาอยู่ เราอยากให้เขากลับบ้าน ถึงจะมายังไงก็เราก็อยากให้เขากลับบ้าน เราคิดถึงเขาอยู่ค่ะ ขอให้พี่ๆทหารทานช่วยหาเขาให้เจอให้ด้วยนะคะ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ